ราศีที่มีเกณฑ์โชคดี ปรับเปลี่ยนในหลายอย่าง มีโอกาสได้รับทรัพย์เพิ่มขึ้น สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนปุตตะ เป็นเดือนแห่งความโชคดี ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ การเริ่มต้น เพราะที่ผ่านมานั้น ดาวพฤหัสนั้นเดินดี แต่ไปอยู่ร่วมกับดาวราหู ส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตานั้นเหนื่อย ท้อ อึดอัดบางสิ่งอย่าง ที่ทำไปแล้วรู้สึกว่าผลนั้นนาน ล่าช้าเกินไปมาก ยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น การรอคอยคำตอบ ความอึดอัดกับสถานการณ์ ซึ่งทำอะไรลงไป ไม่ได้รับการตอบรับ ไม่ว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่รออยู่ หรือการประกาศขาย การโปรโมตต่างๆ หรือจะเป็นการชักชวนให้ทำอะไร จะเป็นแค่การประชุม อะไรก็ตามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ ซึ่งในเดือนนี้จะเปลี่ยนไป เป็นเดือนที่ปลดล็อกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง งานที่เคยถูกดองถูกแช่ ใครที่เสนองานเอาไว้ จะมีการติดต่อกลับมา ได้ผลตอบแทนคุ้มค่า ชนะการแข่งขัน หรือท่านใดโปรโมทอะไรไว้ จะได้รับการติดต่อกลับเช่นกัน ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเดือนนี้มาก สำหรับคนที่หางานใหม่ การทำโปรเจกต์ใหม่ การนำเสนองานใหม่ ก็ค่อนข้างจะมีโอกาสได้ตามที่คิดไว้ ถือว่าในเรื่องงานสำหรับเดือนนี้กลับมาเดินหน้า ลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์โชคดี ปรับเปลี่ยนในหลายเรื่อง สามารถผ่านสถานการณ์ที่ยากๆไปได้ในหลายๆเรื่อง ก้าวข้ามผ่านพ้นทุกปัญหา ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ใหม่ จะได้เริ่มทำอะไรที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหลายๆอย่างในชีวิต สิ่งที่ควรระวังในเดือนนี้ ระวังคนรอบข้าง นำปัญหามาให้ ระวังคนทำให้เสียชื่อเสียง การใส่ร้ายป้ายสี จะมีคนนำเรื่องของเจ้าชะตาไปนินทาลับหลัง ในทางเสียหาย หากได้รับรู้ก็ขอให้เจ้าชะตานั้น อย่านำมาใส่ใจ อย่านำมาเป็นปัญหา เพราะคนที่ทำไม่ดี หรือนำเรื่องไปนินทา ท้ายสุดแล้วนั้น เขาก็จะได้รับผล รับเคราะห์นั้นกลับคืน การที่เขาจะแพ้ภัย รับเคราะห์ไปเอง ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไป เจ้าชะตานั้นต้องพูดให้น้อย และระวังอุบัติเหตุ การย้ำคิดย้ำทำ อย่ากดดันตัวเอง อย่าเครียด สำหรับทางด้านการเงิน เป็นเดือนที่พลิกกลับมาดีขึ้น บางท่านบางคนที่ทำด้านออนไลน์ แม่ค้า การค้าขาย ยอดอาจจะตก ลูกค้าหดหาย ในเดือนนี้นั้น จะเริ่มมีความโชคดีของการขาย อาจจะมีการทำสื่อออนไลน์ เพิ่มมากยิ่งขึ้น เดือนนี้ก็ยังสามารถหมุนเงินได้ ในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ใครที่ต้องการจะซื้อจะขายบ้าน ขายรถ ที่ดิน ก็มีเกณฑ์มีโอกาสในช่วงนี้ หรือบางท่านบางคนต้องการจะเสี่ยงโชค เลขบ้าน เลขทะเบียนรถ ก็อาจจะให้โชคกับเจ้าชะตานั้นได้ ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ลางสังหรณ์ของเจ้าชะตานั้นจะแม่นยำมากขึ้น ฝันแม่น มีโชคจากบ้านและรถ สิ่งที่ให้ระวัง อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการชักชวน เล่นหุ้น ลงทุน อย่าเพิ่งเชื่ออะไรใครง่ายๆ เพราะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ระวังเล่ห์เหลี่ยม จะถูกหลอกจากมิจฉาชีพได้ง่าย สำหรับทางด้านความรักนั้น คนโสดนั้นมีโอกาสพัฒนาขยับความสัมพันธ์ มีโอกาสเลื่อนสถานะ สำหรับคนมีประเด็น ความรักนั้นก็ไม่ได้หวือหวา ก็ให้ลดความหวาดระแวงลงไปบ้าง มีอะไรก็พูด แนะนำให้เคลียร์กัน ส่วนคู่ที่มีความรักดีอยู่แล้ว ก็ช่วยเหลือเกื้อกูล สนับสนุนซึ่งกันและกัน มีความรักที่ดี อยากขอให้หมั่นทำบุญ สร้างกุศล หนุนนำ เพิ่มโชค สะสมบุญ ชีวิตจะได้ไม่ติดขัด และสมบูรณ์พูนสุข สมหวังดังใจปรารถนาทุกท่านค่ะ อัปเดตดวงใหม่ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะคะ